เฮ็ดหยังอีกล่ะจอย
กินข้าวปุ้นหมู่บ้านแหละเบิ่งดูโคตรผักโคตรผัก
ป๊า
สุดยอด
ดผักอีหยังมาหลายกระดอกกระดัดแท้
ถั่วป
มือี เออพุ่นทั่วปีก็มี
เฮ้ยกรอบคือหยังพี่น้อง
เออพุ่น
ข้าวปุ้น
จักถ้วยแล้วมื้อนี้จักจานแล้ว
สองเนี่ยถ้วยที่สองถ้วยซ้ำเนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมคิดฮอดพี่น้องบ่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่บ้านนี่
เอฟ ซี ก็บ่กินหลายเนาะ
เตี้ย
อู้ยกินก็บ่เบิด
คิดฮอด คิดฮอดรจนาคิดฮอดวาสนาคิดฮอดพ่อวี่
แม่แอม
แม่แอม
ดวงแม่ดวง
ดวงนภา แม่ได้อีกว่ะนี่เฮ็ดหลายๆก็กินบ่หมด <laughs>
อุ้ย
เอาแซ่บแซ่บแซ่บอาจารย์อุ๋งอิง
ลูกแจงแล้ว
ควร
พี่น้อง
มีบักแตงโชว์บ่ทันหมด
ป้าแตงกวาไหม
อืม
ผักกะหล่ำ
มีกะหล่ำด้วย
ผักกาดผักสลัด
ผักกาดห่ออยู่ในถุงเด้
ล้างเอาได้เนี่ย
อยู่ในถุงเด้ผักกาดห่อเอง
มึงดูเห็นแต่ยายดวงอ่ะแล้วใส่มือแล้วว่ากินข้าวปุ้นใส่มือแซ่บประสันเอาสิลองเบิ่งคือยายดวงกันนะ
ผักกาดห่อมันเอาไปใส่แล้วมึง
ลองเบิ่งคือยายดวงกันนะ
แซ่บอ้ำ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 
อืมคุณแซ่บอยู่เหรอน้ำข้าวปุ้นก็แซ่บน้อง
อืม <laughs> ว่าท่านได้ยำไปน่ะคือเดี๋ยวขึ้นมัดไว้แท้ก็จะใส่อีก
เอาอีกเอาอีกไปก็
เอา ใส่เข้าไปแม่งอ้วนกับหมองเลยเอาอาจารย์อิงสิอ้วนมานี่ละอาจารย์อุ้งอิงสิอ้วนมานี่ละกินผักหลาย
มากินน้ำกันนะพี่น้อง
กินหลาย